สวัสดีครับ วันนี้คุณครูสายชลจะมานำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าช้างครับเราร้องเพลงช้างได้ไหมครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวคำว่าช้าง วันนี้คุณครูสายชลจะพูดลักษณะนามของช้างครับ ลักษณะนามคือคำนามที่บอกลักษณะ จะอยู่ข้างหลังคำนามนะครับ ช้างเนี่ยถ้าเรานำมาเลี้ยงไว้เป็นช้างที่นำมาเลี้ยง ชาวบ้านเอามาเลี้ยงเอามาฝึก เราจะเรียกช้างแบบนี้ว่าลักษณะนามว่าเชือกครับ เรียกว่าเชือกนะครับ เป็นเชือกช้างหนึ่งเชือกสองเชือกสามเชือกนะครับ ถ้าช้างอยู่ในป่านะครับ เป็นโขลงช้างเยอะแยะเลยอยู่ในป่า เราจะเรียกช้างป่าเป็นตัวครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็ว่ากันไป ส่วนช้างที่มีลักษณะ ที่ดีเป็นช้างเผือกหรือช้างที่ในหลวงนำมาขึ้นระวางเลี้ยงไว้ในวัง ก็จะเรียกเป็นช้างเลยครับ เช่นช้างหนึ่งช้างสองช้างสามช้างก็ตามนั้นนะครับ เพราะนั้นช้างป่าเรียกเป็น ตัวครับ ช้างบ้านเอามาฝึก แล้วเอามาเลี้ยงในสวนสัตว์เรียกเป็นเชือก ช้างที่อยู่ในวังเรียกเป็นช้างนะครับ อันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ งาช้างอ่าเพิ่มเติมงาช้าง งาช้างเรียกเป็นอะไรใครทราบไหมเอ่ย งาช้างเรียกลักษณะนามเป็น กิ่งครับอ่าเพราะนั้นเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ